สวัสดีเด้อค่ะเด้อมาพบมาพ้อกับออนนี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายกะ อ่า พามาเบิ่งป่านี่แหละค่ะ เนาะ บ่ได้มีเวลาไปหาพี่ไปหาน้องบ่ได้มีอันอันนี้ บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเด้อค่ะเด้อ หลงทางหลงป่า หกไหลลงมาสวนกลับขึ้นบ้านบ่ได้ เลยบ่ได้ไปหาเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หกหลายหาแต่สิมี อ่า หาแต่สิได้อันนั้นแนมเห็นหนทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ อืม ลงมาลงมาหลังบ้านฝนกระตก ฝนกระตกบัดที่นี่กะ หาทางขึ้นไอ้กลับขึ้นบ้านบ่ได้เด้อพี่น้อง มันหกหลาย หกอีหลีอีหลอ ท่วมหัวเลยพี่น้อง อืม ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ยต้นนั้นอันอันนี้ของข่อยก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่อยู่ มันก็อยากเกิดมาให้กินอยู่แต่ว่าดูแลบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ มีแต่หญ้าห่มหญ้าห่อ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วมื้อนี้ เก็บยอดถั่วไปกินกับส้มตำก่อนพี่น้อง ยอดถั่วหิมะหรือว่าหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาให้กำลังแรงใจเขามาให้มาหาเนาะค่ะเนาะ เด็กก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ เออพี่น้อง ตาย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  มันสิได้กินบ่หกวันนี่ ปีนี้บ่ค่อยดกเนาะค่ะเนาะเริ่มเป็นและเด้อต้นนั้น เชอรี่ก็ได้ ออกดอกก็มี บ่ค่อยเป็นหลายดอกปีนี้ มันหกคักโพด สิกล้าลงมาเก็บบ่พี่น้อง หกปานนี้ ตายตายตาย ต้นไม้ต้นแอปเปิลต้นอันนี้ เห็นตั้งแต่อันนั้นปลายพะวอเพแวอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้าท่วมหัวผู้ขาแล้วนี่ ต้นสมของผู้ขากำลังเสียนั่นออกดอก <coughs> แต่ว่ามันก็ออกดอกตลอดปีเนาะค่ะเนาะเป็นหมาก เป็นหมากตลอดตลอดปีตลอดฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ แต่ยังหาปุ๋ยบ่ถูกสูตรบ่ถูกอีหยังมันเนาะก็เลยบ่ได้เป็น ทั้งหกกับหก ลงมาสวนแต่ละที่สามีประกาศหาอันคนหาย เนาะค่ะเนาะได้แจ้งหาอันคนหาย มันหกคักหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะท่วมหัว ข้างหลังบ่แม่นผักชีเด้อค่ะเด้อเฟโนอันนี้ เหม็นเขียวคัก ได้ละค่ะมื้อนี้เทื่อละกำเนาะไปกินกับตำบักแตงตำบักทั่ว ไปค่ะขึ้นบ้านค่ะก่อนเขาสิตามไปประกาศหาคนหาย หกหลายมื้อนี้ก็ได้น้อยเดียวนึง เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ